皆さんこんにちはเจอกันเช่นเดิมนะครับในรายการครูจุขอบอกวันนี้แนะนำตัวเองเป็นกันหรือยังครับในภาษาญี่ปุ่นถ้ายังไม่เป็นลองดูตัวอย่างง่ายๆแบบวันนี้ครับ
はじめまして、モンです。高校1年生です。どうぞよろしくお願いします。
คำว่าฮาจิเมะมาชิเตะเป็นคำที่นิยมใช้ในการเกริ่นก่อนที่จะมีการแนะนำตัวเองลองพูดตามนะครับฮาจิเมะมาชิเตะฮาจิเมะมาชิเตะและที่นิยมกันมากที่สุดนะครับเป็นธรรมชาติที่สุดเราจะบอกชื่อแล้วตามด้วยคำว่าเดสเช่นฮาจิเมะมาชิเตะจุเดสส่วนประโยคที่นักเรียนบอกว่าโคโคอิจิเนนเซเดสแปลว่านักเรียนนั้นอยู่มัธยมศึกษาปีที่4และทุกคนการแนะนำตัวจะต้องจบด้วยประโยคว่าどうぞよろしくお願いしますどうぞよろしくแปลว่ายินดีได้รู้จักโอเนไงชิมัสก็คือการฝากเนื้อฝากตัวในธรรมเนียมของญี่ปุ่นどうぞよろしくお願いしますหวังว่าทุกคนคงเริ่มแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ以上です。どうもありがとうございました。